ปึ๊บนี่ครับผมเราก็จะได้มาแล้วนะผมสำหรับ diamond นะครับผมใครที่อยากได้ diamond ฟรีๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนั่นเองนะครับผมทุกคนนะ
PlayZone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ID เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง PlayZone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Free Fire กันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ตามชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปเลยนะครับผมก็จะมาสอนนะครับผมสำหรับวิธีการรับ diamond แบบฟรีๆหรือว่าได้รับเพชรฟรีนั่นเองนะครับผมทุกคนนะใครที่อยากจะได้นะครับผมเพียงแค่ดูคลิปนี้จบนะครับผมย้ำว่าดูคลิปนี้จบนะครับผมอย่าเพิ่งไปคอมเมนต์ UID กันก่อนนะครับผมทุกคนนะแปลว่าใครที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะตัดสิทธิ์เลยนะครับผมทุกคนนะก็โอเคนะครับผมทุกคนนะก็ขอนึงเลยนะครับผมขอกำลังใจคลิปนี้เนี่ยคนละ1ไลค์นะครับผมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง300ไลค์กันด้วยนั่นเองนะครับผมทุกคนนะก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกติกากันดีกว่านะครับผมว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับผมทุกคนนะสำหรับวิธีการรับ diamond แบบฟรีๆนะครับผมก็คือ1เลยก็ต้องกดไลค์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะผมตั้งเป็นสาธารณะนะครับผมนะแล้วก็มาคอมเมนต์นะครับผม UID ในคลิปช่องสำรองของผมนะครับผมย้ำว่าคอมเมนต์ UID ในคลิปช่องสำรองนะผมใครที่เมนต์ในคลิปช่องหลักของผมก็จะไม่ได้นั่นเองนะครับผมจะตัดสิทธิ์เลยนะครับผมก็มาที่ช่องสำรองของผมนะครับผมลิงก์ก็จะอยู่ที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปแล้วก็ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับผมทุกคนนะมากดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเมื่อผมลงคลิปเนี่ยจะได้มาคอมเมนต์กันนะครับผมทุกคนนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่ 25 คอมเมนต์นะครับผมก็จะคัดลอกลิงก์นี้ไปแล้วก็มาสุ่มคอมเมนต์นะครับผมในเว็บสุ่มคอมเมนต์นี้เลยนะครับผมทุกคนนะซึ่งสำหรับวิธีการสุ่มของผมก็จะสุ่มในเว็บนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมทุกคนนะมากดติดตาม Facebook ส่วนตัวผมไว้ด้วยนะครับผมทุกคนนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Facebook ส่วนตัวผมนะเข้ามากดกันด้วยนะครับผมทุกคนนะแล้วก็อันนี้เนี่ยมาคอมเมนต์ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะสุ่มเลยนะครับผมจำนวน1คนนะผมนะต้องคอมเมนต์ UID แล้วก็ชื่อ Facebook นะครับผมทุกคนนะโอเคกดสุ่มไปเลยนะครับผมปุ๊บ โอ้โหอันนี้ก็มี UID นะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นชื่อ Facebook ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะลองค้นหาดูนะผมว่ามีหรือเปล่านะผมถ้ามีก็คือได้ไปเลยนะครับผมคนนี้นะครับผมทุกคนนะเดี๋ยวผมขอค้นหาแป๊บนึงปุ๊บนะครับผมทุกคนนี่คนนี้ใช่ไหม ไม่เจอว่ะทุกคน อันนี้หรือเปล่าเนี่ยคนนี้หรือเปล่าเนี่ย คนนี้หรือเปล่าวะทุกคน ผมก็ไม่รู้นะทุกคนโอเคไม่น่าจะใช่หรอกมั้งนะครับผมมาเดี๋ยวเราสุ่มใหม่ดีกว่านะครับผมทุกคนนะก็ปุ๊บนะครับผมปุ๊บจัดไปโอ้โหคนนี้ขอให้ได้อย่างเดียวนะไม่มีชื่อ Facebook นะครับผมทุกคนนี่นะครับผมนะคนนี้นะครับผมชื่อ Facebook นี้เลยนะครับผมทุกคนนะจะเอาไปซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราลองค้นหาดูนะครับผมมีไหมนะครับผมนี่มีนะครับผมทุกคนนะก็ให้คนนี้นะผมทัก Facebook ส่วนตัวผมมานะครับผมหรือว่าทักแฟนเพจมาก็ได้นะครับผมถ้าผมไม่ตอบแชทใน Facebook นะก็ให้ทักแฟนเพจมานะครับผมเพราะว่าแฟนเพจนี่มันจะเด้งนะแต่ว่าเฟซส่วนตัวมันจะไม่เด้งนะครับผมทุกคนนะก็โอเคนะผมคนนี้ก็จะได้ไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ diamond นะครับผมใครที่อยากได้ก็เพียงแค่คุณผู้ชมมาคอมเมนต์ UID ในคลิปช่องสำรองของผมนะครับผมนะก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะดูนะครับผมสำหรับวิธีการปั๊ม diamond แบบฟรีๆหรือว่าการลงทุนน้อยๆแต่ว่าได้ diamond เยอะเนี่ยผมก็มีวิธีมาแนะนำนะผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูเลยดีกว่านะครับผมแต่ว่าโอเคนะครับผมสำหรับวิธีการปั๊ม diamond เนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราจะไปดูเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย
โอเคนะผมนะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าเว็บของ Play Zone แล้วนะครับผมก็เว็บนี้เนี่ยเราสามารถนะผมนะสุ่มบัตร Garena หรือว่าซื้อบัตรเติมเกมหรือว่า ID เกมต่างๆได้นั่นเองนะครับผมหรือว่าจะเติมเกมออนไลน์นะผมเติมเงินมือถือ item code ต่างๆนะผมก็สามารถมาซื้อกันที่เว็บนี้ได้มาเล่นกันที่เว็บนี้ได้นั่นเองนะครับผมทุกคนนะก็โอเคนะผมนะเดี๋ยวตอนก่อนอื่นเลยนะผมมาเราต้องสมัครก่อนนะผมก็สำหรับวิธีการสมัครนะผมก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับผมนี่ที่มุมบนตรงนี้เลยนะครับผมกดสมัครสมาชิกก็กรอกข้อมูลต่างๆนะผมหรือว่าจะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้นะผมนี่สมัครสมาชิกด้วย Facebook ก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าผมมี UID อยู่แล้วนะผมมี ID อยู่แล้วนะนะผมก็ใครที่อยากสมัครนะผมจะสมัครเป็นนี่นะผมชื่อผู้ใช้ต่างๆก็สามารถกรอกตรงนี้ไปได้เลยนะผมหรือว่าใครที่มี Facebook ก็สามารถนะผมล็อกอินกับ Facebook ได้นั่นเองนะผมแต่ผมมีรหัสอยู่แล้วนะผมนี่ก็เมื่อสมัครเสร็จแล้วก็มาที่เข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะครับผมทุกคนนะก็ใส่ชื่อผู้ใช้นะผมแล้วก็รหัสผ่านไปนะครับผมทุกคนนะหรือว่าใครที่สมัครด้วย Facebook ก็สามารถนะผมล็อกอินด้วย Facebook เลยนะครับผมแต่ว่าผมมี ID อยู่แล้วนะผมก็เดี๋ยวผมขอเข้า ID แป๊บหนึ่งนะครับผมทุกคนนะนี่ครับผมเมื่อเข้าสู่ระบบสำเร็จนะผมมันก็จะขึ้นว่าเข้าสู่ระบบสำเร็จแล้วนะครับผมทุกคนนะก็เมื่อเข้าแล้วนะผมนี่มาที่หน้าแรกนะครับผมทุกคนก็จะมีของต่างๆนะผมก็มาที่สุ่มของรางวัลตรงนี้นะผมนี่ก็จะเป็นกิจกรรมนะผมสุ่มของรางวัลนั่นเองนะผมเป็นเกมสุ่มรางวัลนะครับผมทุกคนนี่อันนี้ยังไม่เปิดนะแต่ว่าอันนี้เปิดแล้วนะผมก็นี่เลยนะครับผมนะสามารถรับบัตร Garena นะครับผมบัตร TrueMoney 1,000 บาทนะผมบัตร Garena 750 เชลหรือว่านี่นะผมเป็นเครดิต 25 บาทนะผมหรือว่าไม่ได้รางวัลก็อันนี้ก็อยู่ที่ดวงนะครับผมทุกคนนะนี่เห็นไหมโอ้โหนี่มีประวัติการเล่นด้วยนะผมเห็นไหมทุกคนนี่ผมได้แบบ 1,000 TrueMoney ก็มีนะผมนี่โอ้โหพี่นะผมก็นี่เห็นไหมได้ 1,000 True ด้วยนะครับผมทุกคนโอ้โห คือแบบนี่ผมสุ่มรางวัลนะผมครั้งละ10 point นะผมก็ point นี้เราต้องเติมนะครับผมนี่ตอนนี้ผมมีอยู่0 point นะผมทุกคนนะก็วิธีการเติมเงินนะครับผมหรือเติม point นะผมมาที่เติมเงินตรงนี้เลยนะผมนี่กดเข้ามานะครับผมนี่ก็มีช่องทางการเติมเงินนะผมไม่ว่าจะเป็นธนาคารนะครับผมหรือว่า True Wallet นะครับผมหรือว่าบัตร True Money นะครับผมก็จะเติมเป็น Wallet ก็แล้วกันนะครับผมซึ่งผมมี Wallet อยู่แล้วนะผมก็กดเข้าไปเลยนะครับผมจะมีแอป Wallet อยู่นะครับผมทุกคนนะนี่แล้วก็เราโอนตังไปที่เบอร์นี้เลยนะครับผมนี่ทุกคน064อะไรเนี่ยนะครับผมนะก็กดโอนไปเลยนะครับผมนะเมื่อกดโอนเงินเสร็จนะครับผมมันก็จะให้เลขอ้างอิงกับเรามานะผมที่มันเป็นใบทำรายการนะทุกคนนะมันจะเขียนว่าเลขอ้างอิงนะผมเราก็ใส่เลขอ้างอิงไปเลยนะครับผมทุกคนนะก็เราใส่ไปเลยนะผมเมื่อโอนสำเร็จแล้วนะครับผมทุกคนนะก็ยังใส่เลยไม่อาจจะไม่ได้นะผมแต่ก็ลองรอดูสัก2นาทีนะผมทุกคนนะนี่ครับผมนะกรุณาตรวจสอบหลังการโอนเงินนะผม1นาทีนะผมก็โอนไปแล้วก็ไม่ต้องรีบกดนะผมเพราะว่ามันอาจจะทำการนะผมตรวจสอบอยู่นะครับผมทุกคนนะก็ลองกดยืนยันการทำการไปดูนะครับผมทุกคนนี่เห็นไหมมันจะเขียนว่าเลขอ้างอิงยังไม่ถูกต้องนะครับผมเราต้องรอนะครับผมรอสัก2-3นาทีนะผมทุกคนนะถึงจะตรวจสอบนั่นเองนะครับผมทุกคนนะแล้วก็เราใส่ใหม่ไปดูนะครับผมนะก็ใส่จนกว่าจะได้นะครับผมนะไม่ต้องแบบรอไม่นานนะผมทุกคนนะรอแป๊บเดียวนะ2-3นาทีเองนะครับผมก็นี่ครับผมลองใส่อีกสักทีนะผม ปึ๊บนี่ครับผมเห็นไหมมันก็จะขึ้นว่าทำรายการสำเร็จแล้วนะผมนี่ point ของเราก็จะเพิ่มมาแล้วนะผมเป็น100 point นั่นเองนะผมมาเดี๋ยวผมจะมาสุ่มดีกว่านะผมนะเป็นสุ่มของรางวัลนะครับผมนั้นทุกคนนะก็มาที่ตรงนี้เลยนะผมอันนี้มันยังไม่เปิดนะนะผมเรามาสุ่มอันนี้ดีกว่านะผมนี่ Lucky Spin นะครับผมนะก็นี่ครับผมนะสุ่มครั้งละ10 point นะผมเมื่อกี้ผมเติมมา100 บาทนะผมก็คือ100 point นั่นเองนะครับผมเราก็สามารถสุ่มได้10 ครั้งนั่นเองนะครับผมทุกคนนะก็แบบโอ้โห นะมีโอกาสได้ถ้าได้แบบบัตร Garena พวกนี้ผมก็จะเอามาแจกนะครับผมทุกคนนะจะเป็นบัตร Garena Shell หรือว่าบัตร True Money เนี่ยผมจะแจกนั่นเองนะครับผมทุกคนนะก็อย่าลืมนะผมใครที่อยากได้นะผมนะสามารถมาเล่นเว็บ Playzone กันได้นะผมลิงก์ก็จะอยู่ที่คำอธิบายหรือว่าช่องคอมเมนต์เลยนะครับผมก็ใครที่สนใจมาเล่นเกมนี้นะครับผมก็สามารถมาเล่นกันได้นะผมคือแบบเว็บนี้ผมเล่นอยู่นานแล้วนะผมนะคุ้มนะครับผมทุกคนมีกำไรนะผมบางคนเติมแค่10 บาทแล้วก็มาสุ่มได้นะผมนะได้แบบได้ 1,000 ก็มีนะ นะคือแบบนี่ครับผมได้หลายบาทเลยนะครับผมทุกคนนะก็แบบ ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมทีนี้ผมก็ประมาณนี้เลยนะใครที่อยากได้นะครับผมนี่ลงทุนน้อยอาจจะลงทุนสัก20 บาทนะลองมาสุ่มเสี่ยงดูนะครับผมทุกคนอาจจะได้เป็น 1,000 บาทก็ได้นะครับผมทุกคนนะก็แบบไม่ควรพลาดเลยนะผมก็สามารถมาเล่นดูได้นั่นเองนะครับผมทุกคนนะก็ตอนนี้ผมมีอยู่100 point นะผมก็มีโอกาสสุ่มได้แค่10 ครั้งนะผมแต่ว่าผมว่าผมน่าจะมีดวงได้แบบเครดิต25 บาทเครดิต10 บาทนี้ก็น่าจะได้นะนะครับผมนะทุกคนนะถ้าได้เครดิต25 บาทก็แสดงว่าเราคุ้มนะผมเรามีกำไร15 บาทใช่ไหมนะผมเสียไป10 บาทแล้วก็ได้กลับมา15 บาทนะครับผมก็แบบ ก็ถือว่าดีนะไม่เกลือนะผมมาก็ไม่รอช้านะผมนะพูดมากเสียเวลานะผมนะก็เดี๋ยวเราจะเริ่มการสุ่มนะผมนี่วิธีการเริ่มการสุ่มก็กดเริ่มการสุ่มตรงนี้ได้เลยนะผมปุ่มสีแดงๆนี้นะผมนี่เมื่อกดสุ่มแล้วไม่สามารถขอ point คืนได้นะผมนะทุกคนนะมานะผมทุกคนมาไม่รอช้านะผมเรามาสุ่มกันดีกว่านะผมก็นี่แล้วผมกดเริ่มการสุ่มไปเลยนะผมนี่ครั้งละ10 point โอ้โหมีเสียงด้วยวะ <laughs> มีเสียงด้วยโอ้โหมีเสียงด้วยนะผมสุดยอดไปเลยนะผมนี่มาดูว่าอุ้ยอุ้ย เฮ้ย นี่ครับผมเราได้นะผมเป็นบัตร Garena Shell นะผมจำนวน750 เชลนะครับผมทุกคนอุ้ย โอ้โห มาถึงก็ได้เลยเนี่ยครับผมทุกคน โอ้โห750เชลนี่กี่บาทวะทุกคนโอ้โหกี่บาทวะจำไม่ได้แล้ว <laughs> มานะผมดูครั้งที่2โอ้โหได้เลยวะเฮ้ย ได้บัตรอีกแล้วโอ้โหเป็นได้บัตร Garena อีกแล้วนะผมทุกคนนี่เป็นบัตร Garena Shell นะผม75เชลนะผมทุกคนก็ใครที่อยากได้นะผมนาน diamond นะครับผม Free Fire แบบฟรีๆเนี่ยผมจะเติมให้เลยนะครับผมสำหรับบัตรนี้นะผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะผมว่าจะมีนะผมราคาเท่าไหร่บ้างนะผมทุกคนนั้นแล้วก็จะได้กี่ diamond นะผมเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะผมก็นี่ผมนี่เห็นไหมลงทุนไปแค่20 บาทนะผมเสียไปแค่20 บาทแต่เราได้กลับมากี่ร้อยแล้ววะบัตร75เชลนี่ก็น่าจะ50 บาทใช่ไหมทุกคนเฮ้ยคุ้มแล้ววะ <laughs> คุ้มแล้ววะนี่ลงสุ่มครั้งที่3ดูนะผมไม่รู้ว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะผมทุกคนนะมาดูว่าโอ้ไม่ได้รับรางวัล ไม่ <laughs> เป็นไรนะผมโอ้โหคุ้มแล้วนะผมเมื่อกี้เนี่ยนะผมเห็นไหมเสียไปแค่30 บาทแต่เราได้กลับมากี่ร้อยแล้ววะหลายบาทเลยนะทุกคนนะนะผมนี่กดเริ่มการสุ่มไปดูอีกนะครับผมทุกคนนี่โอ้โหมาดิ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 ได้อะไรอยู่วะโอ้โห ไม่ได้รางวัลอีกเดียวไม่เป็นไรนะผมทุกคนโอ้โหเห็นไหมลงทุนแค่ไม่กี่บาทนะผมทุกคนนะได้มาอีกแล้วนะครับผมก็กดเริ่มการสุ่มไปเลยนะครับผมไม่รอช้าแล้วนะครับผมทุกคนจัดมาจัดมาจัดมาเฮ้ย เฮ้ยกี่25 บาทโอ้โหเราได้ point คืนมาใช่ไหม นะผมนี่เห็นไหมเราได้ point คืนมานะผมทุกคนนะก็ถือว่าดีอยู่นะนะลงทุน10 บาทได้กลับมาอีก25นะครับผมนะก็ได้กำไร15นะผมมาครั้งต่อไปเลยดีกว่านะผมไม่รอช้าไม่รอช้าดูดิดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะได้บัตรทรูมันนี่นะ ถ้าได้บัตรทรูมันนี่นี่ฮาเลยนะครับผมทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูนะผมว่า75เชลกับ750เชลเนี่ยเติมได้เท่าไหร่นะครับผมทุกคนนี่ครับผมนะวิธีการเติมนะผมก็เรามาที่เว็บเติมเกมนะผมมาที่ Free Fire นะผมมาที่ ID ผู้เล่นก็ใส่ ID ไปเลยนะครับผมทุกคนแต่ว่านี้ผมจะเอามาแจกนะผมนี่บัตร Garena Shell เมื่อกี้กี่เชลวะทุกคนไหนว่าบัตร Garena อันนี้เหรออ้าวทำไมนี่บัตร Garena Shell นะผมนี่750เชลเฮ้ยได้ 1,800 diamond เลยเหรอ นี่ครับผมเคยอยากได้ diamond แบบฟรีๆนะครับผมนะฝากกดไลค์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะผมอย่าลืมนะใครที่อยากได้นะครับผมนะบัตร Garena Shell นะครับผม75เชลกับ750เชลเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนั่นเองนะผมจะเอามาแจกนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะซื้อบัตรเติมเงินนะผมนี่ถ้ามี point นะก็สามารถมาที่ตรงนี้ได้นะผมนี่บัตรเติมเกมนะครับผมบัตรทรูมันนี่ก็มีนะครับผม นี่ก็สามารถมาสั่งซื้อกันได้นะผมแล้วก็ item code ต่างๆนะผมนี่แบบนี้เป็นเกม PB ใช่ไหมทุกคนนะผมก็ประมาณนี้เลยนะผมมี ID สินค้า IT ต่างๆนะผมก็อย่าลืมนะผมเคยที่อยากเล่นนะผมเกมสุ่มแบบนี้เหมือนผมนะผมได้บัตร Garena Shell หรือว่าปั๊ม diamond เกม Free Fire นะผมก็อย่าลืมนะผมมาเล่นเว็บนี้กันได้เลยนะครับผมทุกคนนะเว็บ Playzone ลิงก์ก็จะอยู่ที่คำอธิบายหรือว่าช่องคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะใครที่อยากจะปั๊ม diamond นะผมแบบลงทุนน้อยแต่ได้กลับเยอะนะผมก็สามารถไปเล่นกันได้นะผมก็แล้วก็สำหรับบัตร Garena 50 บาทกับ 500 บาทเนี่ยผมจะแจกนะผมก็ใครที่อยากได้นะครับผมนะกดไลค์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ไปกดติดตาม Facebook ส่วนตัวของผมนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ UID ชื่อ Facebook เอาไว้เลยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย